Good morning
ยิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในไหนคะ
กัน
ที่ไหน
ในในโรงแรมกันค่ะ
ในโรงแรม แล้วตอนนี้เราทำไมนะ หิวข้าวแล้ว
เรา หิวข้าวมากๆแล้ว หนูจะกินเนื้อมาแล้วค่ะ
กินเรือ อ๋อ กินเนื้อม้า <laughs> ได้ยินว่ากินเรือ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้อยู่โรงแรมอยู่เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง ใช่ไหมอาเซียกดลิฟต์เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
กดลงนะ กดลง ใช่ รอลิฟต์กันก่อน เดี๋ยวจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันเนาะ
แต่ว่าหนูหิวข้าว
ก็นี่ไงคะ เดี๋ยวมาม่าไปลงไปหาข้าว ไปเดินดูว่ามีอะไรอร่อย แล้วไปนั่งกินกัน
หนูอยากกินอุด้ง
อูด้ง มามาฮ่องกงกินอูด้ง มาฮ่องกงต้องกินอะไรคะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ร้านเมื่อวานนี้ไม่ค่อยโอเคเลย วันนี้ไปหากินอะไรเนาะ ที่อร่อยอร่อยดีกว่า
หนูจะสับท้องม้าหนูจะกินหัวใจม้า
ใจมาอ่ะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้เราจะไปทำอะไรคะ
เราจะไปร้านที่เราเคยไปนะคะ ก็คือมาฮ่องกงทีไรมาม่าโอและป๊าป๊าเซนจะมากินที่ร้านนี้ประจำเลย เดินไปประมาณสิบห้านาทีค่ะ ไปร้านที่กินประจำร้านนั้นอร่อยมาก ยอมเดินไปนะคะ วางไฟก่อน
เราอยู่
ที่นี่นะคะจะมีสองอย่างคือหนึ่งเดินเดินและเดินค่ะ อย่างที่สองก็คือนั่งรถไฟฟ้า สองอย่างนี้นะคะ เขาจะไม่ค่อยนั่งรถแท็กซี่กันเพราะว่าค่าแท็กซี่มันแพง มาม่าโอเลือกเดิน คราวที่แล้วนั่งไฟฟ้าละ รถไฟฟ้าไปละ คราวนี้เลือกเดินละกัน เพราะมันอยู่ประมาณสิบห้านาทีไม่ไกลมาก อ้ายเจอแล้วป๊าป๊า ดีใจจังเลย โอ้ยหาตั้งนาน ที่จริงอยู่หลังโรงแรมเรานี่เอง แค่เดินมาตรงนี้นะคะ เลี้ยวซ้ายมาประมาณห้านาทีถึง เดินอ้อมไปวงกลมอยู่ข้างหลังนู่น แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้ นี่ร้านนี้มากินประจำกับป๊าป๊าเซนนะคะ ทุกทีที่มา อร่อยมาก คนเยอะมากด้วย เป็นรสชาติแบบว่าอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าเป็นไง ที่นี่หมูแดงหมูกรอบอร่อยมากเซญ่ากินอะไรคะ
เจ๊เอาหมูกรอบ
เอาหมูกรอบมันฮาฟได้ใช่ป่ะหมูกรอบสุกยังเอาหมูกรอบกับ ชาที่นี่ก็อร่อย ป๊าป๊าจะเอาอะไร โชว์เมนูหน่อย
เมนูเมนูไหนมีเนี่ย
การนะคะ นี่นะคะคือเมนูน้องๆอ่านออกไหมคะ ภาษาฮ่องกงมาม่าโอก็อ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะ คืออะไรเอ่ยดูแต่ภาพอย่างเดียวนะคะ เอ้ยมีภาษาอังกฤษด้วยนี่เป็นเมนูน้ำ ใช่มีภาษาอังกฤษได้ด้วย
หมูกรอบ
ค่ะมาแล้ว มีหมูกรอบหมูแดง แล้วก็มีไก่มีไข่เค็มด้วยจัดเต็มค่ะจัดเต็ม
ไก่อันนี้เป็นไก่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นไก่เหมือนไก่ต้มอะค่ะแต่ไก่เขาอร่อย
ไก่หนังอะ
นี่นี่หนึ่งสองสามสี่สี่อย่าง จานเบลเลอร์เลยเห็นไหมคะ น้องเซญ่ากินเลย กินแต่น้ำ เป็นไงคะ โอเคไหม เยี่ยมเลยใช่ไหมมาม่าบอกแล้วว่าอร่อย นี่นะคะอิ่มมากแล้ว
ต่อจากปาติโอ
นี่เขาให้บิลมาด้วย แต่มันไม่รู้เท่าไหร่อ่านไม่ออก ตอนนี้ก็อิ่มกันแล้วนะคะเซญ่าอิ่มไหมคะ
เอ็มค่ะ
อร่อยไหมคะบอกเพื่อนสิอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าปิดหรือเปิดกี่โมงนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนมา ดึกๆอ่ะก็ยังเปิดอยู่เลย น่าจะเหมือนเซเว่นหรือเปล่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ กลางวันก็เปิดกลางคืนก็เปิด ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าต้องการคุยกับมาม่าโอและน้องเซญ่านะคะไลน์มาได้ที่ ไอ ดี ไลน์นี้
ไลน์นี้หรือสแกน
หรือ
คิว อาร์ code
วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย